ของเรา แต่จากพระธรรมดาเนียลทำให้พบว่าทูตสวรรค์มาบอกกับดาเนียลว่า ตั้งแต่วันแรกที่ดาเนียลอธิษฐานน่ะคำตอบก็มาแล้วนะ แต่ว่าคำตอบกว่าจะมาถึงอ่ะมันก็ต้องฝ่าฟันในมิติฝ่ายวิญญาณอีก มี3บุคคลนะคะ มี3บุคคลที่เกี่ยวข้องในการอธิษฐานกับของเรา บางครั้งเราคิดว่าการอธิษฐานเป็นเรื่องระหว่างเรากับพระเจ้า คุณเข้าใจก็ถูกแล้วแหละ เรื่องระหว่างเราเป็นเรื่องระหว่างพระเจ้า แต่เรื่องระหว่างเรากับระหว่างพระเจ้าเนี่ยผีมารซาตานมันจะมาแทรกกลางอยู่เสมอ มันจะมาขัดขวางคำอธิษฐานของเรา และถ้าเทียบกับดาเนียลคำอธิษฐานพระเจ้าตอบตั้งแต่วันแรกแล้ว แต่มารมันขวางทำให้คำอธิษฐานมาถึงไม่ได้ แต่อุปนิสัยของการอธิษฐานทำให้ดาเนียลไม่หยุดอธิษฐาน 1 วัน 2 วัน 3 วัน 4 วันไปจนถึงวันที่ 21 คำตอบมาถึงชีวิตของเขา ดังนั้นน่ะสร้างอุปนิสัยของการอธิษฐานสิคะ ไม่ได้ไม่เลิก ไม่ได้ไม่